สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะครูจอยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทำโครงการนักวิทยาศาสตร์น้อยกันค่ะ ก็คือกิจกรรมลาวาแลมป์ค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมมันมี ภูเขาไฟสีเขียวแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ
อ่าต่อไปนะคะเราจะมารู้จักอุปกรณ์นะคะในการทำลาวาแคมป์นะคะมีอะไรกันบ้างเอ่ย อันที่หนึ่งนะคะเราจะต้องมีน้ำเปล่า สองก็คือน้ำมัน สามเม็ดผงฟู่ สี่ สีผสมอาหาร ห้า แก้วน้ำ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ อันดับแรกเราก็เทน้ำลงไปนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของแก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำมันพืชลงไปค่ะ เทให้ได้ประมาณ ครึ่งแก้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า น้ำมันกับน้ำนะคะมันจะมีการแยกตัวกันนะคะ เพราะว่า น้ำมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำค่ะ มันก็เลยผสมกันไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่สี ลงไปนะคะ หยดไปที ละนิดนะคะ เป็นลูกบอล เป็นสีสีค่ะ สีลูกบอลสีส้มนะคะ ส่วนลูกบอลนะคะที่เป็นสีสีที่หนูเห็นนะคะ มันจะมีการแยกตัวจากน้ำมันแล้วก็น้ำก็เพราะว่าลูกบอลสีสี มันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันนะคะ ต่อไปเราจะทำเป็นลาวาโดยการใส่เม็ดฟู่ลงไปนะคะ ใส่ไปสองเม็ดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นลาวาแล้วนะคะ เพราะว่าเม็ดฟู่นะคะ จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เป็นสีๆนะคะ ลาวา สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีส้ม ใช่ไหมคะครูฝ้าย
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูจอยกับครูฝ้ายก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการวิทยาศาสตร์กิจกรรมลาวาแคมป์เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆสามารถไปเล่นที่บ้านกับพ่อกับแม่ได้นะคะ ในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ